ณวันนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักปืน sig sauer p365 นะครับ เพราะเป็นปืนภายใต้โครงการสวัสดิการข้าราชการตำรวจ ที่นำเข้ามาราว หนึ่งแสนหกหมื่น กระบอกครับ ซึ่งยังไม่รวมถึงโครงการสวัสดิการอื่นๆ และเอกชนอีกนะครับ sig sauer p365 เป็นปืนสมัยใหม่ครับ ใช้ระบบ modular ครับ โดยจะมีชุด เอฟ ซี ยู หรือ Fire Control Unit เป็นชุดลั่นไกพร้อมโครงเหล็ก มีหมายเลขประจำปืนนะครับ จัดเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญครับสำหรับชิ้นส่วนอื่นๆ อย่างเช่นสไลด์ ลำกล้อง ด้าม สามารถเลือกได้หลากหลายทั้งสั้นและยาวมาประกอบเป็นปืนครับทำให้ปืน p365 เป็นได้ทั้งปืนขนาดจิ๋วพกติดตัวแบบ backup gun อย่างในรุ่น p365 หรือจะยาวขึ้นมาหน่อยเป็นขนาดพกพาแบบ อี ดี ซี หรือ Everyday Carry อย่างเช่น p365xl กระบอกนี้ครับสำหรับ p365xl จะมีความยาวกว่า p365 ทั้งสไลด์และด้ามนะครับลำกล้องยาว สามจุดเจ็ด นิ้ว สไลด์ยาวเลยคางปืนออกมาเสมอลำกล้อง และมีด้ามยาวขึ้นกว่าเดิมครับทำให้จับได้ถนัดและเต็มไม้เต็มมือขึ้นครับด้ามของ p365xl ทำจากพลาสติกครับ รอบๆด้ามมี checker กันลื่นลายคล้ายกระดาษทรายครับ ทรงด้ามเรียวและเล็กครับ ซึ่งถือเป็นจุดเด่นของปืน p365 ที่เป็นปืนลูกดกแต่ด้ามเล็กครับ ชายไทยไซส์เอเชียรวมถึงสุภาพสตรีก็สามารถ grip ปืนกระบอกนี้ได้ถนัดดีมากครับ สามหกห้า XL กระบอกนี้ให้คันห้ามไกมาทั้งสองข้างนะครับ ทรงของคันห้ามไกจะแบนแนบไปกับโครงปืนไม่เกาะเกี่ยวกับเสื้อผ้าครับ ด้านหน้าและหลังสไลด์มีร่องจับกันลื่นให้สามารถดึงขึ้นลำเพื่อป้อนกระสุนเข้ารังเพลิง ซึ่งเป็นร่องห่างๆจับง่ายไม่กัดมือครับ ส่วนช่องคายปลอกกระสุนใหญ่กว้างทั้งด้านบนและด้านข้างเพื่อป้องกันปัญหาเหตุติดขัดจากการคัดปลอกกระสุนครับ ชุดศูนย์หน้าและศูนย์หลังจะเป็นรุ่น X-Ray สาม นะครับ ศูนย์หน้าวงใหญ่สีเขียวสะดุดตาเล็งจากศูนย์ง่ายในเวลากลางวันครับ ฝังแท่งทริเทียม night sight สำหรับใช้ในเวลากลางคืนทั้งศูนย์หน้าและศูนย์หลังครับ และความพิเศษของ สามหกห้า XL คือปาดหลังสไลด์รองรับการติดตั้งกล้องจุดแดงแบบ Micro Dot อย่างเช่น Romeo Zero มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลายด้ามของ สามหกห้า XL ผายกว้างออกทำหน้าที่เป็นบ่อแมกกาซีนในตัวครับ แต่มีข้อสังเกตอยู่นิดนึงนะครับ คือเมื่อบรรจุแล้วส้นด้ามแมกกาซีนจะเรียบไปกับโครงปืนและไม่มีร่องด้านข้างครับทำให้ถ้าเราเอาแมกกาซีน สิบสอง นัดของ สามหกห้า ตัวธรรมดามาใช้จะใส่ไม่ได้นะครับ เพราะร่องไม่เหมือนกัน ต้องเปลี่ยนส้นแมกกาซีนให้เป็นแบบของ สามหกห้า XL ก่อนจึงจะใช้ได้ครับ ไกของ สามหกห้า XL จะเป็นไกตรงครับ มีระยะฟรีเล็กน้อยและมีระยะเดินทางอีกประมาณ สาม มิลลิเมตรก่อนจะลั่นนะครับ รีเซ็ตมีเสียงคลิกชัดเจนครับ ซึ่งแม้ว่าจะไม่คมเฉียบเหมือนไกซิงเกิลแท้ๆ แต่ก็ถือว่าทำได้ดีสำหรับไกของปืนระบบเข็มแทงชนวนพุ่งกระแทกครับ ปุ่มปลดแมกกาซีนออกแบบมาให้แบนเรียบแนบไปกับโครงปืนครับ ซึ่งแม้ว่าต้องขยับมือเพื่อกดปุ่มให้ลึกสักหน่อย แต่ก็ช่วยให้การพกพาปืน พี สามหกห้า XL ทำได้ง่ายและสะดวกมากๆครับ ลองเทียบขนาดกับตัว พี สามหกห้า รุ่นธรรมดานะครับ ตัวปืนมีมิติที่ต่างกันนิดหน่อยครับ คือทั้งด้ามและลำกล้องยาวกว่าครับ เมื่อลำกล้องยาวกว่า สไลด์ก็ยาวกว่า ทำให้ระยะศูนย์ก็ยาวกว่าด้วย ผลก็คือเล็งง่ายขึ้นครับ ศูนย์หน้าและศูนย์หลังของ สามหกห้า XL จะเป็นแบบเดียวกับ สามหกห้า นะครับ ด้ามที่ยาวกว่าก็ทำให้กำปืนได้เต็มไม้เต็มมือเหลือพื้นที่นิดหน่อยครับ ในขณะที่ สามหกห้า เมื่อใส่แมกกาซีนแบบ สิบ นัดก็จะเต็มพอดีนิ้วครับ ซึ่งถ้าเป็นคนมือใหญ่ๆก็จะกำปืนได้ไม่ครบทั้ง สาม นิ้วครับ และข้อดีของระบบโครงแบบ modular คือเลือกชิ้นส่วนตามที่ต้องการมาประกอบใส่กันได้นะครับทำให้เราสามารถใช้ชิ้นส่วนต่างๆร่วมกันในปืน สามหกห้า รุ่นอื่นๆได้เกือบทั้งหมดครับ ซึ่งหากผู้ใช้ต้องการจะใช้ด้ามสั้นแบบ สามหกห้า Original ก็สามารถหาซื้อมาเปลี่ยนใส่ได้ไม่ยากครับ จากการทดลองยิงเราพบว่าด้ามปืนที่ยาวของ สามหกห้า XL และทรงเล็กๆเรียวๆของด้ามปืนทำให้กำปืนได้เต็มไม้เต็มมือและถนัดดีมากครับ สามารถคุมแรง recoil ของปืนได้ดีทั้งการยิงช้าและยิงเร็วๆ ปืนก็ไม่หลุดมือครับ หน้าไกตรงทำให้เราสามารถเหนี่ยวตรงไหนของไกก็ได้ครับ ศูนย์หน้า X-ray สาม เป็นดวงสีเขียวขนาดใหญ่สว่างเล็งจากศูนย์ยิงเร็วๆได้ง่ายและเด่นชัดครับ และไม่พบอาการติดขัดตลอดการทดสอบจากการยิงด้วยกระสุนหลายชนิดครับ สำหรับ sig sauer P สามหกห้า XL จัดเป็นปืนพกซุกซ่อนที่มีความคล่องตัวสูง น้ำหนักเบาลูกดก ส่วนเรื่องอะไหล่และของแต่งนั้นหายห่วงครับ เพราะใช้ร่วมกับ พี สามหกห้า สวัสดิการข้าราชการตำรวจได้แทบทุกชิ้นครับ ขอขอบคุณ ปืนโยธิน บริษัท Bullet Master บริษัทไทยอาร์มส์ สนามยิงปืนกองบัญชาการศึกษา สำนักงานตำรวจแห่งชาติ อ่านบททดสอบ sig sauer P สามหกห้า XL อย่างละเอียดโดย ดรพนิสวนชำนาญเวชได้ใน นิตยสารอาวุธปืน ห้าหกสี่ ตุลาคม สองห้าหกสี่ และสั่งนิตยสารได้ทางช่องทางเหล่านี้ครับ